ช่างเอาทรงไหนก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่บ้านนะทรงเนี้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNGนะครับพักสมองกับน้องปริม EP 76 ครับผม part ที่ 76 แล้วนะครับ part ที่แล้วการเมืองล้วนๆเลยท่านผู้ชมหลายๆคนก็บ่นนะครับว่า ผมไม่อยากดูการเมืองเลยพี่ปิมผมเครียดก็บอกว่าพักสมองอย่าไปเครียดดูให้มันตลกดีใช่ไหมอะ ผมอ่านข่าวการเมืองก็ทุกที่ผมเครียดเครียดท่านผู้ชมช่างมันครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพักสมองกันใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มพักสมองเชิญเลยนะครับผมพักสมองบุยบุย search แล้วเข้ากลุ่มไปได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์จากด้านล่างได้เลยเหมือนกันนะครับวันนี้เราหยิบยกมีมในกลุ่มพักสมองบุยบุยออกมาก่อนจะเริ่มรายการนะครับผม ถอดสมองทิ้งไปต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมอง
ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มารายการพักสมองเข้าใจไหม
ไปฮัก ฮัก มีตัวอื่นด้วยนะซูเปอร์แมน แมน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 ไอรอนแมน จิ้ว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 ผมนี่กลัวเลยฮะ เธอ พิวสายฟ้า ทอ แบทแมน อัศวินรัตติกานะ กัปตันนะ ขอบคุณนะที่ช่วยปกป้องโลกไว้อะกัปตันอเมริกา นาตาชาโรมานอฟอะ โอ้น้ำตาไหลน้ำตาไหลหมดแล้วหมดแล้วนะครับผมอเวนเจอร์ รวมที่ ทำเหมือนไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ๋อ คือเขาไม่สามารถทำให้มันเหมือนได้มากครับท่านผู้ชมไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไง ก็เลยเอาแม่งงี้เลย ไอรอนแมนอีกสักรอบแล้วกันมุมไกล ต่อน้องน่ารักมากกี่เดือนแล้วครับเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมหัวเข่าเขาไม่รูปหน้าเด็กอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวเข่าเป็นรูปหน้าเด็กครับท่านผู้ชมแฝดซะด้วยใช่ไหมเป็นรูปหน้าเด็กครับท่านผู้ชมครับแต่หลายๆคนบอกมองว่ามันน่ากลัวนะเฮ้ยหรือว่าภาพตัดต่อวะโอ้ยเพิ่งตื่น รอเจ้าชายตั้งนานแล้วไม่มาจุมพีสักที โหยหาแอปเปิ้ลนะ แม่ใจดีครับผมกลัวไม่มีน้ำจิ้มอะ เจ้าของใจดีฮะเห็นคนที่ชอบมาสอยมะม่วงเนี่ยนะครับก็เอาได้แต่มะม่วงไปจะไปจิ้มจะไปซื้อพริกเกลือที่ไหนบางคนก็ไม่มีเงินเจ้าของใจดีก็เลยแขวนให้เลยนะครับผมน่ารักน่ารักอะ ยังไงกินเสร็จแล้ว มัดปากถุงนะครับผมแล้วก็คืนเจ้าของเขาดีๆด้วยเดี๋ยวมดขึ้นนะ
เราอะชอบผู้ชายร้องเพลงที่ฟังรู้เรื่อง
ผมที่ร้องเพลงจะจีบเธอ รูปภาพที่มีเสียงนะท่านผู้ชม สำหรับใครไม่เก็ตนะจัดให้หนึ่งผลงาน
ชอบปลาแบบเนี้ย
ไม่พยายามจะพิมพ์เนื้อไว้ฮูฮันนาฮินนูฮันนาฮินนูเกือ ผมบอกแล้วกลุ่มมันบันเทิงไม่เข้ามาอยู่ในกลุ่ม
ไหวอะ เข้ามาดิ
โดนซะมั่งโกหกกูมานานแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บผมน่า
หมดกาไม่เจ็บ
กัดมึงมั่งไหมหมอ แต่ผมเข้าใจว่าทำไมคุณพยาบาลเขาก็แหมมึงจะให้เขาพูดว่าไงกูโดนเข็มแทงเข้าไปแล้วโคตรเจ็บโอ้โหเจ็บมากเจ็บเหมือนโดนต่อต่อยเหมือนโดนแตนต่อยมือนี่บวมโอ้โหเข็มนี่อันเท่านี้ให้เขาบอกมาอย่างนี้เหรอเขาก็ต้องบอกว่ามันมดกัดจ้าไม่เจ็บขนาดนั้นหรอกนึกออกไหม
แต่เองทำอะไรอยู่อะ
เป็นการเป็นรู้อย่ามาอะไร หนูไม่ได้ทำงั้นหน่อยพี่ปิม
มึงทำอย่างนี้แล้วกูรู้ เคยเป็นมาก่อน
ฮัลโหล คิดถึงนี่ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะหญ้าที่มีก็ดึงหรอ เขาหรอก็คิดถึงตัวเองอยู่ไงดึงแม่งนิ้วเนี่ยลำ
มันเขิน
ใช่ไหมผ่อนยาง 0% ไม่มีดอกเชิญครับใช่ครับไม่มีดอกสักอันเลย ขับไม่ได้นะท่านผู้ชม ไม่มีดอกเลยเปิดพัดลมจามคัดจมูกมากเลยค่ะไปหาหมอมา3 ครั้งแล้วยังไม่หายเลยทำไงดีฮะ ลองล้างพัดลมดูฮะ มันอยู่ยังไงวะนั่นน่ะ เปิดดีๆฮะระวังแมงมุมกัดนะฮะมันเยอะอะไรขนาดนั้นใส่หน้ากากนอนครับขอบคุณมากฮะ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะฝุ่นในห้องเยอะลองไม่หายใจดูครับเผื่อจะหายคืนนี้ลองนอนกั้นหายใจดูฮะ ไอ้บ้าไม่ได้เห็นอยู่ว่าเป็นที่พัดลมไม่ต้องเปิดพัดลมแล้วนอนสบาย เมื่อเราถ่ายให้เพื่อน
เมื่อเพื่อนถ่ายให้เราสวัสดี
สภาพนี้เลยเวลาพี่เจนถ่ายรูปผมเนี่ยผมจะเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปพี่เจนก็จะแบบเนี่ยยืนเดี๋ยวยืนเป็นแบบให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปให้แล้วที่รักก็มาถ่ายให้เขาแบบนี้นะผมก็ไปยืนโง่ๆผมมาแหละพี่เจนเขาถ่ายมาแบบมุมมันใช่แสงมันสวยไงพอผมถ่ายให้เขา ที่รักถ่ายอะไรเนี่ย เขาไม่สวยเลยฟูผิดแล้ว ที่ถ่ายผมมาเฟี้ยวผมหล่อ ที่ผมเหล่ท่อผมหล่อเท่อย่าลืม ไอ้คนทรยศมึงมันทรยศองค์กร ขับรถส่งเป๊ปซี่ฮะ กินโค้ก เรียบร้อย แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ ผมยกให้เป็น MVP เลยนะจริงๆนะของตั๊กเนี่ยผมให้เขา MVP จริงๆว่ะท่านผู้ชมเธอบอกว่าเธอชอบผู้ชายแต่งตัววินเทจผม5 นาทีต่อมาเก่าพอวะ วินเทจไปฮะ มันย้อนเยอะไป มึงเดินไปจีบเขาไหมอุกะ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  ใช่เงี้ยจริง ผมชอบกลุ่มนี้มากนะท่านผู้ชมจริงๆเลือกระหว่างออกไปพูดหน้าห้องกับเลือกที่จะตายบาย ทำไมอ่ะทำไมถึงไม่กล้าออกไปพูดหน้าห้องเพราะเขินกลัวพูดผิดกลัวเพื่อนล้อหรืออะไรลองคอมเมนต์ด้านล่างดูนะครับเดี๋ยวผมนั่งอ่านนะอยากรู้จริงๆเพราะผมเนี่ยคือใจกล้าหน้าด้านเลยครับถวายปัจจัยพระภิกษุหิวเมื่อไรก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่นบาปครับผม ไม่ได้ ผมไม่ได้พกเงินมาเลยหลวงพี่เป็นสแตมป์เหรอ หลวงพี่ไปแลก power bank อะ ไม่เอาไม่เลี้ยงห้ามเอามาเลี้ยงเลยนะพอกลัวมาเลี้ยงกินข้าวหรือยังลูก เหมือนแม่ผมเลยไอ้เปรมมึงพอแล้วนะเรื่องหมาเนี่ยนะไม่ต้องเข้าบ้านแล้วนะกูไม่เลี้ยงให้มึงนะเหนื่อยนะพอผมเอามาเลี้ยงเรียบร้อยฮะ ตัวนี้แม่รักหมารักหมามากกว่ารักกูอีกงานกีฬาสีฮะใช่ครับน่าจะเป็นสีทาบ้านด้วยท่านผู้ชมอะไรของมึงคำนั้นนะ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เขา ไม่ทราบว่าคุณพี่ใช้ครีมอะไรคะ โอ้น่ากลัวว่ะท่านผู้ชมวันนี้ช่างเอาซองไหนก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่บ้านนะตรงเนี้ย เรียบ เองไม่ต้องเครียดไปไอ้หนุ่มอยากให้เองรู้ว่าเองมีผมอยู่ข้างๆ ประทับใจลุงพล ผมดูข่าวมีดราม่านะมีดราม่าเกี่ยวกับลุงพลนะอะไรสักอย่างหนึ่งถึงว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นเลยมึงให้มาเถอะครับถ้ามันจะทำรังขนาดนี้โอ้โห แม่งโคตรใหญ่เลยท่านผู้ชมมันคือรังต่อรังแตนใช่ไหมผมเคยดูในรายการซุปเปอร์เทนซุปเปอร์จิ๋วอะไรสักอย่างนึงอ่ะ รังมันใหญ่มากเนี่ยท่านผู้ชมเศรษฐกิจไม่ดีก็รับจ็อบเสริมกันไป สไปเดอร์แมนอุลตร้าแมนนะ ช่วงนี้วายร้ายมันไม่ค่อยมีโควิดก็ระบาดพวกวายร้ายมันก็ไม่กล้าออกมามันกลัวโควิดพวกเราซูเปอร์ฮีโร่ก็ว่างรับ job เสริมกันนะแบกของเลย ห้ามนักเรียนเขียนบนโต๊ะเรียนเป็นอันขาดนะครับจารย์ ไม่ได้เขียนนะแกะสลักแม่งเลย ผมเอา ปากกาที่แบบหมึกมันหมดแล้วผมก็กรีดเข้าไปที่โต๊ะเว้ยปิม ลางบัว103ยัดเลย บอกชื่อรุ่น พอเราเขียนเป็นร่องแล้วใช่ไหมเราก็ลิควิดถมมันอีกรอบหนึ่งอย่าเล่าเละเข้าไปใหญ่ เพื่ออะไรวะผมอยากถามตัวเองมากเลยทำไปเพื่ออะไรวะปิมพ่อคะประจำเดือนหนูไม่มา นอนเถอะลูกมันไม่มาหลายเดือนแล้วนะคะไม่เป็นอะไรหรอกพ่อแต่หนูกลัวท้องสมชายไปนอนได้แล้วลูก มันเป็นมีมนะท่านผู้ชมอย่าดราม่านะโอ้ยพี่ปิมมึงเหยียดเหรอมึงเหยียดเพศเหรอเป็นมีมตลกตลกอะแบบ เข้าใจใช่ไหมมันเป็นมีมอะไอเชี่ยโบตัดลงดีป่ะวะเนี่ยขอคำหนึ่งดิ ขอคำเดียวงกเหรอเป็นเพื่อนกันมาตั้งหลายปีขอแค่คำเดียว กูไม่เคยได้แดกไอติมเลยไม่ขอคำเดียวชิบหายยินดีด้วยเนี่ย ไหนมึงบอกมึงพากูไปเที่ยวไงนี่มันหน้าคลินิก มึงก็โดนทำหน้าเนี่ย ไหนมึงบอกพากูไปเที่ยวนี่มันหน้าคลินิกไอ้ชั่ว ถ้าสัตว์มันพูดได้แม่งสนุกกว่านี้เยอะเลยจริงๆทำไมพระเจ้าไม่ทำสัตว์มาให้พูดได้วะที่มาของข้อมูลรอเพื่อนครับเด็กมันใสอะท่านผู้ชม ไม่รู้จักโกหกพูดตรงไปตรงมาผู้ใหญ่ถามมาเราตอบไป
หลอกเพื่อนไง
อาจารย์ครับผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ15 ทีต่อมาเฮ้ยมึงดูอาจารย์ให้กูหน่อยดิ จากแฟนเพจหมาเมียงนะครับผมโอเคครับผม part นี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมไม่สามารถโยกเยกหัวได้มากท่านผู้ชมผมนอนตกหมอนเดี๋ยวแม่ง ยังไม่หายเนี่ยกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มพักสมองบุยบุยเชิญเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับหรือว่าจะ search หาก็ได้นะครับผมเข้ากันมาเยอะๆนะครับมีผมกับพี่เจนคอยเป็นแอดมินดูแลให้นะครับผมรับรองรอบนี้กลุ่มเราจะไม่บินอีกแล้วนะครับถ้าท่านชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่ทำไมลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับและเจอกันพักสมอง part ต่อไปครับ เปิดเทอมใช่ไหมตั้งใจเรียน เดี๋ยวก็หยุดยาวแล้วนะครับปีใหม่